สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jay Bo Channel นะคะสำหรับ EP นี้ EP 3 แล้วนะคะสำหรับการรีวิวของใช้นะคะของเด็กอ่อนที่เราซื้อมาใช้จริงๆ แล้วก็เอามารีวิวให้ฟังกันจริงๆค่ะ อย่างแรกใน EP 3 นะคะ นั่นคือตู้อบฆ่าเชื้อค่ะ บ้านเราใช้เป็นตู้อบฆ่าเชื้อนะคะ แทนการใช้เครื่องนึ่งขวดนมค่ะ <laughs> แมวแมวเลยเช็ดข้างกันค่ะ เพราะว่าที่เราใช้เป็นตู้อบฆ่าเชื้อนะคะ มันสามารถอบฆ่าเชื้อของเล่นค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกมือถือของพ่อของแม่นะคะ พวกอุปกรณ์การกินต่างๆได้หมดเลยนะคะ ช้อนจาน แล้วก็ขวดนมนะคะ เครื่องปั๊มนมที่ปั๊มนมก็สามารถเข้าไปอยู่ในตู้อบฆ่าเชื้อของเราได้นะคะ มันจะเป็นตู้อบ UV ฆ่าเชื้อนะคะ เป็นตู้ใหญ่ๆเลยราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ ก็คือมันสามารถใช้ได้มากกว่า1ขวดนมค่ะ แม่ก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นตู้อบฆ่าเชื้อ UV แบบนี้นะคะ ก็วิธีการใช้มันก็ง่ายๆมากเลยค่ะ ก็คือแค่เปิดตู้นะคะ แล้วก็เอาของใส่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 ลงไปแล้วก็ปิด แล้วเราก็เลือกว่าเราจะอบเป็น sterilize หรือว่าจะอบเป็นความร้อน หรือว่าจะทั้งอบความร้อนแล้วก็ sterilize ไปพร้อมกันก็ได้ค่ะ ตัวนี้สะดวกสบายมาก ทำให้ข้าวของของน้องค่ะ สะอาดมากเลยตั้งแต่น้องเกิดมาจน 6 เดือนนะคะ ยังไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับท้องเสียเลยนะคะ แม่คิดว่าก็ด้วยส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวตู้อบตู้เนี้ยช่วยฆ่าเชื้อได้อย่างดีเลยนะคะสำหรับความจำเป็นนะคะ ก็แล้วแต่บ้านค่ะ บางบ้านก็อาจจะไม่จำเป็น หรือบางบ้านก็อาจจะจำเป็น แต่ว่าสำหรับเราที่ใช้เนี่ยเราพึงพอใจมากนะคะสำหรับตู้อบฆ่าเชื้อตัวนี้ มันใช้งานได้ดี ใช้งานได้จริง แล้วก็มันสามารถใช้ได้ยาวๆค่ะ น้องโตไปเราก็สามารถเอาไปอบฆ่าเชื้ออย่างอื่นได้ที่เราอยากจะให้มันสะอาดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกรรไกรตัดเล็บแบบตะไบค่ะ ที่มันเป็นตะไบกลมๆอะค่ะ แท่งเป็นแท่งๆ แล้วก็เสียบหัวใส่ถ่านนะคะ ตัวนั้นใช้ได้ถึงประมาณ 2 เดือนค่ะสำหรับเคตะนะคะ เพราะว่าตอนเล็กๆอะค่ะ เขาก็ใช้ตะไบได้อยู่ เพราะว่าเล็บเขาจะเล็กจิ๋วเดียว แล้วก็ใช้ตะไบออกเอาตอนเขาหลับได้นะคะ แต่ว่าพอโตขึ้น มันเริ่มตะไบไม่หมดค่ะ มันต้องใช้เวลาตะไบเนี่ยนานมากแล้วเด็กเขาไม่อยู่นิ่งให้เราตะไบอะค่ะ กว่าจะเสร็จแต่ละนิ้วมันนานมาก แม่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้กรรไกรตัดเล็บแทนสำหรับเราคุ้มค่าไหมสำหรับราคา 600 กว่าบาท ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เพราะมันใช้ได้แค่เดือนเดียวเองนะคะ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เลย แต่ก็เอามาตะไบ เวลาเราตัดเล็บแล้วเล็บมันจะคมใช่ไหมคะเราก็เอามาเจียเจียนิดนึงให้มันแบบ smooth ขึ้นเวลาเขาเอาไปปัดหน้าปัดตาค่ะเคตาเป็นคนที่เวลานอนจะถูหน้าถูตาถูหูถูทุกอย่างบนหน้านะคะก็ลดรอยขีดข่วนพวกนั้นได้อย่างดีนะคะ
โอเค อันนี้เป็นตะไบ ที่เรา พูดกันในคลิปนะครับเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ ใส่ถ่าน 2A 2 ก้อน นี่ โอ เค นี่ มันสามารถปรับระดับนี่ หมุนไปทางขวาเบอร์ 1 เบอร์ 2 หมุนไปทางซ้ายเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะครับ ส่วนอันนี้ นี่จะเป็นความหยาบ ของไอตัว ตะไบครับ ผมก็ จำไม่ได้ด้วยว่าสีไหนมันอายุกี่เดือน ถึงกี่เดือนอะไรเงี้ยครับ กล่องมันหายไปแล้วเราไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวลอง เสียบไปดู ล่าสุดที่มันเสียบทิ้งไว้มันจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ใส่ ปึ๊บ นี่มีไฟฉายด้วย แล้วก็สะดวกในการมองเห็นในที่ แสงไม่ถึงเพราะนิ้วน้องเล็กมาก เห็นไหม
โอเค ต่อไปค่ะ เป็นน้ำเกลือและอุปกรณ์ล้างจมูก อุปกรณ์ล้างจมูกของเรานะคะ เราล้างจมูกให้น้องตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ <laughs> ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ล้างจมูกนะคะ เราก็จะมีน้ำเกลือ แล้วก็เป็นสำลีก้านนะคะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำเกลือสำหรับพ่นจมูกสำหรับเด็กอะค่ะ มันจะเป็นละอองฝอยเล็กๆนะคะ เราก็ใช้อยู่หลายแบบเหมือนกันนะคะ เราก็ วิธีการใช้ก็คือมันจะเป็นที่กดแล้วก็ กดพ่นเข้าไปในจมูกมันจะเป็นละอองฝอยเล็กๆเลยนะสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงประมาณ 4-5 เดือนนะคะ สามารถใช้เป็นตัวนั้นในการล้างจมูกได้นะคะ ล้างแล้วก็ดูดด้วยลูกยางนะคะ ลูกยางแดงหรือว่าจะเป็นลูกยางที่แบบแถมมากับ ตัวน้ำเกลือก็ได้ดูดออกนะคะ ทำไมเคตะต้องล้างจมูกตั้งแต่แรกเกิด เพราะว่าน้องมี น้ำมูกค่ะ หายใจคืดคาดแม่ก็เลยล้างจมูกให้ แล้วก็น้องก็จะล้างจมูก เพราะว่า แถวบ้านเราค่ะ ติดถนนใหญ่ มันจะมีฝุ่นเยอะมาก ในบ้านนี่ฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เราก็เลยคิดว่าการล้างจมูกเนี่ยมันเป็นวิธีทำความสะ มันเป็นวิธีทำความสะอาด จมูกให้น้องได้ดีที่สุดนะคะ ก็เลยล้างจมูกมาทุกวันเลย ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตอนนี้ ส่วนตอนนี้ 6 เดือนแล้วค่ะ น้องก็จะเปลี่ยนเป็นสลิงนะคะ ใส่น้ำลงไป 5 มิล แล้วก็ฉีดเข้าจมูก มันจะมีหัวกรองให้น้ำมันไม่พุ่งแรงอะค่ะ เสียบเข้าไปด้วย แล้วก็ใช้เป็นตัวนั้น แล้วก็แหย่เข้าจมูก แล้วก็ฉีดปึ๊ด แป๊บเดียวเสร็จ น้องก็ไม่ค่อยร้องค่ะ มีดิ้นดิ้นบ้าง แต่ว่าเขาชินแล้วกับการล้างจมูก จริงๆล้างจมูกสามารถทำได้ทุกวันนะคะ แนะนำแม่ๆที่ลูกไม่สบายนะคะ เป็นหวัดน้ำมูกเยอะ ก็สามารถที่จะใช้สลิงในการล้างจมูกได้ หรือว่าถ้ายังเป็นเด็กอ่อนๆ เด็กเล็กๆอะค่ะ ก็จะแนะนำเป็นตัวที่เป็นแบบฉีดพ่นๆนะคะ แบบที่แนะนำไปตอนแรก โอเค จำเป็นไหมสำหรับเคตะ จำเป็นค่ะ เพราะเราได้ใช้งานจริงๆนะคะ
เดี๋ยวกล้องไม่เห็น
ต่อไปค่ะเป็นผ้าปูซับฉี่นะคะจำเป็นไหมสำหรับบ้านเราไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าเคตะใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ เราก็เลยมีไว้เพื่อ ปู นอน เฉยๆ ไม่ได้ซับอะไรเลย แล้วก็ที่เราใช้ก็คือใช้เวลาเราไป ข้างนอกนะคะ เราเป็นนักเที่ยวกันอยู่แล้ว เวลาเราไปข้างนอกเราก็จะเอา ผ้าปูซับฉี่เนี่ยไปด้วยเพื่อเปลี่ยนผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้น้องในรถ มันพกง่ายมันพับได้ เราก็เอาไปด้วย แล้วก็เอาน้องวางบนเบาะหลังอะค่ะ ปูวางบนเบาะหลัง แล้วก็เอาน้องเปลี่ยนตรงนั้นเลยนะคะ ก็ <laughs> ค่ะสำหรับผ้าปูซับฉี่เราก็คิดว่าเราใช้มันผิดประเภทแหละ เพราะว่าเราเอาไปเราไม่ได้ใช้ซับฉี่เราใช้ในการเปลี่ยนผ้าอ้อมในรถนะคะ ก็จำเป็นไหมก็แล้วแต่บ้านค่ะ บางบ้านที่ไม่ได้ให้น้องใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปตลอดนะคะ ก็อาจจะจำเป็นค่ะ เพราะว่าน้องจะฉี่ใช่ไหมคะ ฉี่ตลอดแล้วก็อึตลอดก็อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้ผ้าปูซับฉี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนซักบ่อยๆ แต่บ้านเราไม่ค่อยจำเป็นค่ะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาถึง EP นี้นะคะ EP หน้าเราจะมารีวิว อุปกรณ์ของใช้เด็กตัวไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืม Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
โอ้โหโอ้โห